สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 7 นะครับ เดือนพฤษภาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ขออภัยนะครับ มาชมนะครับ power ของโรเยนนะครับ power ของโรเยนนะครับ เข้ามาอยู่ 2 แท่นนะครับ วันนี้นะครับเข้ามา 2 แท่นนะครับ เป็นโรเยนนะครับ P600 นะครับ เป็นโรเยนของ P600 นะครับ 2U นะครับ อันนี้ 600 วัตต์แท้นะครับ P นะครับ โรเยนนะครับ โรเยนนะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับ สัญญาณเข้าก็เป็น jack phone นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นขั้วนะครับฝั่งละ2รูนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นขั้วสวิตช์นะครับ เบอร์1ก็คือ bridge นะครับ เบอร์2เป็นสเตอร์นะครับ เบอร์3เป็น mono นะครับ ลูกค้าก็เลือกการใช้งานได้เลยนะครับ mono สเตอร์ bridge นะครับ มีทั้ง2แท่นนะครับ ใครที่กำลังมองหาแท่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างในนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโชว์ข้างในดูนะครับ ผมได้เปิดนะครับ ฝาข้างในดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับนี่ ข้างในเต็มเปี้ยนะครับหม้อแปลงก็ข้าวต้มมัดนอนขวางนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ2 4 6 8 10 12 14นะครับ ฝั่งละ7ตัวนะครับ คาปา นะครับ ฝั่งละ14ตัวนะครับ คาปา4ลูกนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ4ตัวนะครับ หน้า2หลัง2นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์นะครับ ขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์ขับป้องได้หมดนะครับ เสียงตามสายได้หมดนะครับ ในวัดในอะไรได้นะครับ แท่นนี้นะครับ P600 ขายในราคาอยู่ที่แท่นละ 5,000 บาทนะครับ แท่นละ 5,000 บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ หรือเอาไปใช้งานต่างๆได้นะครับ อันนี้ทนนะครับ อึดทนนะครับ อันนี้ใช้งานยาวเลยนะครับ จนลืมนะครับแท่นนี้นะครับ ก็ในราคาอยู่ที่แท่นละ 5,000 บาทนะครับ P600 นะครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับ 0837398945 อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับคลอง3คลองหลวงปทุมธานีพิมพ์พิกัดมาได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาก็สามารถส่งให้ได้นะครับ สามารถส่งให้ได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ77 จังหวัดส่งให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โทรเข้ามาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับแลก return ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาเบ็ดเสร็จอยู่2แท่น ก็จะเป็น L โรเยนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มี L 1800นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็แท่นละ 5,000 บาทนะครับ โคตรคุ้มนะครับนี่ครับ นะครับ โอ้ แน่นเปี้ยนะครับข้างในนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ สนใจนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาก็ส่งให้ได้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับเปิด ฟังแนวเสียงกลางนะครับลองฟังแนวเสียงกลางกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองฟังนะครับลูกค้าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับขับกลางนะครับขับกลางนะครับ แนวเสียงกลางนะครับสะอาดแล้วก็ได้ความใสนะครับรายละเอียดเข้ามาครบจริงนะครับ ครับสะอาดมากนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับอันนี้ Channel A นะครับ อันนี้ Channel B ครับนะครับเสียงสะอาดมากนะครับ เสียงสะอาดมากนะครับ ราคานะครับแท่นละ 5,000 บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับพิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ0837398945นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผม เสียงสะอาดมากนะครับของ โรเยนนะครับ นะครับโรเยนนะครับประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ ก็ แท่นละ 5,000 บาทนะครับ P600 นะครับมีแค่สองแท่นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่ว่ากันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ0837398945นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ